สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมตุ๊กตุ๊ก family ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ คิวรถสวรรณเขตสปปลาว ตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับมุกดาหาร เพื่อที่จะไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระ พระธาตุพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระ โมคคัลลานะ ตอนนี้เดินทางมากับ บ่าวตาย บ่าวตาย
สวัสดีครับ
ครับผมบ่าวตายนี้ก็ได้แฟนเป็นสาวไทยนะครับ อยู่ที่อุดร บ่าวตายกับน้องเหมียว จะเดินทางไปอุบลราชธานีครับ เพื่อที่จะไปกราบพระบรมสารีริกธาตุ ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครับฝากติดตามการเดินทางด้วยนะครับ
เอาร่วม ร่วมอนุโมทนานำกันเด้อ
อนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับผมสวัสดีครับ สาธิต สาธิตวิธีกินไอ้ข้าวจี นะ นี่ตอนนี้
ข้าวจี่
ร้านไหนครับนี่
เวียงฟ้า
ฮะ
ข้าวจี่เวียงฟ้า
เวียงฟ้า
อืมเวียงฟ้า
ข้าวจีเวียงฟ้าครับ
ข้าวจี้แซ่บเวียงฟ้า
ข้าวจี่แซ่บเวียงฟ้า
เพิ่นบอกว่าแซ่บที่สุดในสวรรค์เขต
เออคนต่อคิวหลาย
ต่อคิวซื้อหลาย สาว
ต่อหน้าตลาดใหญ่
สาวไทย เพิ่น น้องเหมียวเพิ่นก็มาได้แฟนอยู่ไอ้สวรรณเขต แฟนบ่าวลาว บ่าวลาวสาวไทยโอ้หายากเด้นี่เนาะ ส่วนมากไอ้มีแต่ไอ้ ไอ้บ่าวไทยสาวลาว นี่เพิ่นกลับกันเพิ่นมา มักเพิ่นมามักหนุ่มลาว หนุ่มลาวสาวไทย โอ้ มาสั่ง สั่งเขาอย่างหยัง สั่งครอบครัว มาสั่งครอบครัวอยู่ลาว มื้อนี้เพิ่นก็จะเดินทางไปไอ้อุบล เพื่อจะไปกราบพระบรมสารีริกธาตุ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระ อธิธาตุ พระอรหันต์พระอรหันตธาตุ ของ พระโมคคัลลานะสารีบุตร ที่อัญเชิญมาจากศรีลังกา จะเดินทางไปอุบลครับวันนี้ ตอนนี้ก็ห้องทองก่อน กินข้าวจีลาว สาธิตสาวไทยสาธิตการกินข้าวจีลาว แซ่บบ่ครับ ครับอ่ะ ครับผม ก็ติดตามต่อไปนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง สถานีขนส่ง อุบลราชธานีนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะไป นั่งรถ แท็กซี่เพื่อจะเดินทางไปวัดป่าใหญ่ กราบพระบรมสารีริกธาตุนะครับผม ว่างหรือเปล่า ไปเลยปะ อยู่เลยเจ้าพอได้ ก่อนที่เราจะเดินทางไปกราบพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็แวะมาอุ่นท้องก่อนนะครับ ที่ร้านส้มตำพรทิพย์ ใกล้ๆวัดป่าใหญ่ วัดพระเจ้าใหญ่อินแปง ก็มีเมนู ไก่ย่างลาบเห็ดไว้อยู่เนาะ
ไวเหรอวะ
โอ้ได้กินแล้วลาบ และอาหารก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ แซ่บบ่ครับ
แซ่บแซ่บ
เป็นไงนะ บ่าวบ่าวลาวสาวไทยครับ คู่นี้ ยินดีด้วยนะครับได้มาทำบุญด้วยกันกราบพระบรมสารีริกธาตุ ครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้ ก็เดินทางมาถึงหน้าวัด พระเจ้าใหญ่อินแปงนะครับวัดป่าใหญ่ ตอนนี้ก็ กำลังเช็คอินก่อนนะครับ ไม่ใช่เจ้าถิ่นแต่เช็คอินก่อนนะครับ
ไม่ใช่เจ้าที่
คู่รักสายบุญนะครับ
แม่ซื้อรางวัลหน่อยจ้า
อืม ก็เดินทางมา โอ้โห คนเยอะมากนะครับ
นี่ลงนะ
พี่ เออ มีโรงทานมี โอ้โห ดูสถานการณ์แล้ววันนี้น่าจะกลับไม่ทันนะครับอาจจะได้นอนอุบลคืนหนึ่ง โอ้โห โอ้โห กราบแล้วเราบอกข้ามดิ โอ้ สาธุนำเด้อ วัดป่าใหญ่หรือวัดพระเจ้าใหญ่อินแปง จังอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกราบนมัสการ ร่วมกราบสักการะเนาะสักการะพระบรมสารีริกธาตุอัญเชิญมาจากศรีลังกานะครับ
เอาแม่น
โอ้โห
เอาคือแบบใส่กด
วัดมหาวนาราม พระอารามหลวง
เจริญพระพุทธมนต์ตามลำดับหลังจากที่พระสวดเจริญพระพุทธมนต์เสร็จเป็นที่เรียบร้อย จะได้เรียนเชิญ
ตอนนี้ก็เดินทางเข้ามาภายในเขตวัดแล้วนะครับ
เข้าถวายไทยธรรม ในวันนี้มี
โอ้โห
ชุดเข้าไทยธรรมนะครับท่านผู้มีเกียรติที่จะเข้าถวายไทยธรรมมีจำนวนหลายชุดนะครับผมจะได้เทียบเชิญท่านที่ได้รับบัตรเทียบเชิญจะเข้าถวายไทยธรรมตามลำดับนะครับ
บ่เอาดอกไม้บ่
ในการเข้าถวายไทยธรรมนั้น
อะได้แล้วบ่
เมื่อท่านเข้าประจำยังบริเวณหน้าอาสน์พร้อมเพรียงกันแล้วนะครับ แล้ว
เดี๋ยว
ยกถวายไทยธรรมโดยพร้อมเพรียงกันนะครับยกมือไหว้หนึ่งครั้ง
รับดอกไม้ก่อนนะครับ
ถวายไทยธรรมเสร็จเป็นที่เรียบร้อย
โอ้ สาธุครับผม
ที่
อืมเอาคนละกี่ดอกครับอ๋อขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ สาธุด้วยครับ
ที่เป็นที่เรียบร้อยขอความกรุณาท่านผู้เข้าร่วมพิธีครับ
วันนี้คนเยอะไหมครับ
ได้
คนเยอะค่ะ ตอนเย็นๆก็จะเยอะมาก
โอ้ สาธุครับ
ของพระวิหารนะครับเดินเป็นแถวนะครับ ระหว่างที่เสร็จพิธีแล้วขอความกรุณางดบันทึกภาพบริเวณด้านหน้า
ตอนนี้อยู่นะ
นะครับ ขอความร่วมมือขอความกรุณาท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่เดินเข้ามาร่วมพิธีที่ได้รับบัตรเทียบเชิญเข้ามาร่วมพิธีภายในพระวิหารพระเจ้าใหญ่อินแปลงนะครับ
สุดยอดนะครับ ตอนนี้
ขอความกรุณางดบันทึกภาพบริเวณด้านหน้านะครับ ขอความร่วมมือนะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์
ใส่แมสนำบ่บ่
จะใส่ไว้แล้วคนมันหลาย
โอ้ เยอะมาก อือฮึ
ถือว่าเป็นครั้งแรกประวัติศาสตร์ไทยนะครับที่มีการ อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากสหรัฐอินเดียมาประดิษฐานชั่วคราวณประเทศไทย
โอ้โห สวยงามมากนะครับ
นะครับถือว่า เป็นมิ่งมงคล นะครับแก่สาธุชนทุกท่าน นะครับถือว่าเป็น โอกาสที่พวกเราเราทั้งหลาย
และแล้วอุโบสถวัดพระใหญ่ไอ้พระเจ้าใหญ่อินแปงอยู่ตรงไหนครับ
ที่ได้จะแสดงถึงความถึงพร้อม
บนวิหารค่ะ เราจะเดิน
วิหาร
น้อมนบพระองค์
ขึ้นไปนี่แหละ
อ๋อ
ท่าน
เราเราก็จะเห็นค่ะ
นะครับแม้ว่าพระองค์ท่านปรินิพพานมาแล้ว
กราบนี่ก่อนเนาะ แล้วค่อยไปกราบพระเจ้าใหญ่อินแปง
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปี นะครับถือว่า
คนเยอะมากครับ
เมื่อเราเกิดหลายพุทธนอนต้นพุทธกาล
มี มีมีเวลาสักการะถึงวันที่เท่าไหร่ครับ
นะครับก็ถือว่า
วันที่สิบสามค่ะ
พวกเรานั้น
มีเวลาถึงสักการะถึงวันที่สิบ
เดินเลยค่ะเดินเลยเดิน
ผู้
สาม
เลยเดินเลย
กอบ การเป็นชาวพุทธนะครับก็ดูกันพระองค์ได้เสด็จมาประทับที่นี่นะครับ
โอ้
ขออนุญาต
โอ้โห อลังการครับ
นะครับเมื่อถึงเวลา
สวยงามมาก
นะครับขอเรียนเชิญทุกท่านเข้านั่งในเก้าอี้รับรองนะครับก็จะได้เริ่มในการประกอบพิธีขณะนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
ไม่คิดว่าจะได้มา ไม่ได้วางแผนการเดินทางมาวันนี้นะครับแต่ได้มากราบสักการะ อือหือ สวยงามมากครับ
อัญเชิญมาประดิษฐานชั่วคราวณวัดป่าวนารามจังหวัดอุบลราชธานี
อ๋อพี่ว่า
ในโอกาสนี้ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระรัตนโมลีพระราชรัตนโมลี
เสร็จแล้ววะ
เจ้าคณะจังหวัด
เดินเดินผ่านแล้วก็เสร็จหมดดิ
เมตตาเป็นประธานสงฆ์
โอ
กล่าว้พวงมาลัยถวายพระบรมสารีริกธาตุและจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูงครับ
เดินผ่านแล้วเสร็จ ขออีกสักรอบไปอย่างละเออ ไปเข้าอีกสักรอบไปอย่างละปะ
ไปอีกรอบหนึ่งบ่
เออปะ ไปอีกสักรอบหนึ่งนะครับอ๋อมันเราต้องออกไปก่อนบ่ ถ้างั้นอ่ะ ฮะ ต้องออกไปก่อนอ้อมไปใหม่ ตอนนี้หนุ่มบ่าวลาวสาวไทย บ่าวต่ายกับน้องเหมียวก็ได้กราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณที่ทุกท่านที่กดติดตามจะกดไลค์กดแชร์ช่องตุ๊กตุ๊ก family ด้วยนะครับผมสาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ สาธุครับ เป็นไงครับ
อืม
เป็นไงได้มาแล้ว
โอ้ยคนหลาย
คนหลายบ่
คนหลายเลยคนหลายแฮง
ดีใจบ่
โอ้ยดีใจเลยไปสองรอบแล้วไปเอาอีกบ่รอบที่สามเอาอีกบ่
บ่เอาใหม่มันต้องครบสามได้เนาะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เอาบ่ฮะ
<laughs>
ไปสั่งต้องครบสามเด้
เออเอาอีกบ่เอาอีกบ่รอบหนึ่งมันครบสามรอบ
คนมาเอาครบสามรอบเด้เอาไปสั่ง
<laughs> พอพอแล้วพอหยอกอยู่ซื้อ
ตอนนี้ภารกิจกราบนมัสการพระบรมสารีริกธาตุของเราก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอขอบขอขอขอบคุณทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตาม รับชมช่วยรบกวนกดไลค์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องตุ๊กตุ๊ก family ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม ขอบคุณครับ